สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักและชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับ ผมก็บ่าวเกตที่เก่าเนาะนะครับ วันนี้พาอาจารย์ทุกท่านนะครับมา ชมวิวเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นเทสนกต่อใหม่นะครับ ผมนะครับทีมงานบอกว่ามี นกหลิ่วตันเนาะนะครับ เสียงกลางเนาะนะครับ เสียงปีนกลางนะครับ กลางลงแต่ว่า กระนกกระนิ่งครับสภาพนกนะครับ เอาประเดียดมานะครับ เก็บใบไม้แซมเลยครับ ซึ่ง สภาพนกนะครับ ก็ถือว่า นิ่งแล้วนะครับ ผมนกก็อยู่แล้วนะครับ นก หลิ่วตันเนาะนะครับ ก็สิเช็คเลยว่าขันหรือบ่ขันนะครับ ทีมงานว่า ไปแบ่งมาแล้วก็ขึ้นกกไม้นะครับ ก็ได้เฉลยโหลดมือแรกนะครับ ได้ตัวหนึงนะครับ ผมนะครับ แต่ว่า แกเป็นสายนะครับสายออก ตัวเดิมพันกับทีมงานเนาะนะครับ ผมก็สิมีตัวเด็ดอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่แบ่งให้ก็ว่ามีนกหลายตัวเนาะนะครับ ก็เห็นบ่าวเกตนะครับ เงียบหายไปโดน ทักมาหาออกนกหรอบ่ท่านเพิ่นว่าเนาะนะครับ ก็ยังบ่ออกหรอกครับ แต่ว่านะครับ นะครับ อาจารย์ทุกท่านมาชมวิวเนาะนะครับ ก็เป็น ภูเขานะครับกับบ่อไก่นะครับ มองเห็นนะครับ ใช่ภูเขานะแต่ว่าลงมาต่ำๆแล้วเนาะ ใส่ไปปลาแดงนะครับ ขันโยนไปสาวนึงนะครับ แต่ว่านกปลา ยังมิดครับผม มันห่อนเนาะแดดห่อน ครับ ผลประกอบการนะครับ อยากจะบอกว่านะครับ ที่ว่ามักตัวพี่นะครับ ผมนะครับ ยกนกใส่เนาะนะครับ คู่ตรวจนะครับ ขาใหญ่ยาวบนโลกเนาะครับ นก6-7 เดือนเลยนะครับ มีเสียนสอตรง ไหล่อกความนะครับแล้วก็ เก็บปีกดีนะครับ เก็บปีก ดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ว่าเป็นนกจักกุกนะครับผมถามเป็นนกหลิ่วตันพะนะว่าหลิ่วตันเสียงใหญ่นะครับ คู่เสียงควงนะครับมักตัวนี้นะครับผมคือแบ่งมานะครับ รออายุเลยนะครับ อายุฮอดขวบ รับประกันนะครับแล้วบ่หมานบ่ดีลายคอนะครับสังเกตนะครับ ให้เม็ดดำหลายๆแบบนี้เนาะนะครับตำราเพิ่นบอกไว้เนาะนะครับ ให้เม็ดดำเยอะๆนะครับเม็ดขาวหน่อยกว่านะครับ ลายสลับปีกนะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นขนนกบ้านหรือไปนะครับเนาะนะครับอาจารย์ทุกท่าน อาจจะยังบ่ทายขนก็ได้ยังเป็นขนนกป่าก็ได้เพราะว่านกได้ 6-7 เดือนบางตัวท่านได้ทายนะครับ ผลประกอบการนะครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ลายงามเสียงใหญ่นะครับ น้องเขาบอกว่าบ่ไปบ่มานะครับบางนกบางตัวนะครับปีแรกอาจจะยังบ่ไปบ่มาเนาะนะครับ มันจะกินบ่สมบูรณ์แน่แล้วก็ขึ้นลงนะครับบ่ได้ขึ้นทันทีนะครับผมนะครับนกผมก็เลยว่านกตัวนี้ลายปีกดีแล้วก็บ่ดีนะครับ ผมก็เลยเอานะครับ ไปช้ำไว้ต่อเพื่อเปลี่ยนเจ้าของเพื่อมันนี่เนาะ นะครับบางนกบางตัวนะครับ อาจสิบ่มากับเจ้าของเก่านะครับ แต่หลิ่วตันตัวนี้นิ่งแห้งนะครับผม สอตาหลอดดีเด้อครับหลิ่วตันนี่นะครับ สอตาหลอดลง ใต้นะครับนกนิ่งครับผมตัวนี้ นกอายุ 6-7 เดือนนิ่งได้ซ้ำนี่ผมว่า สุดยอดเลยครับตีนก็ใหญ่งามนะครับ ขากระเทียมอกโลกเลยนะครับ บ่อนี่ก็สิมีแหลวนะครับเบิ่งทรงแล้วนก ขันทีเดียวแล้วก็เงียบไปเลยแล้วก็ นกอยู่ตุ่มก็แบบ ทางดังปึกปึกใส่นะครับ หน้านี้นะครับอาจารย์ท่านใดไปต้อนนกก็ระวังนะครับระวังเหยี่ยวระวัง คล้ายๆว่ามันจะมีแหลวมีเหยี่ยวนะครับหน้านี้อันตรายก็คือนะครับกับนกต่อเฮานะครับอาจารย์ท่านไหนก็ ขันต่อบ่เฝ้าอย่าต่อเด้อนะครับเพราะว่านะครับมันสูญเสียไปมันบ่คุ้มเนาะนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเขาเนาะ <laughs> หลิ่วตันนะครับ โอ้โหเนาะนะครับหลิ่วตันตัวนึง นี่ตัวไม้คือตัวนี้นะครับ ไม้มันปั้นมือนะครับนกนิ่งแห้งนะครับผม หูว่านพระเวทเนาะนะครับยืนนิ่งเลยนะครับ นกสุดยอดนะครับนก 6-7 เดือนนะครับ ว่ามันนกต่อเก่าแล้วเบิ่งนะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับหลิ่วตันเสียงไงนะครับ ขาเบิ่งขาเพิ่น ขามุกแห้งครับผม ขายาวนะครับ เห็นแล้วมากเลยนะครับนี่คือนะครับการดูนกนะครับ เก็บปีกนะครับเบิ่งหัวไหล่เนาะครับหัวไหล่เก็บให้มิดนะครับนกแบบนี้มันจะบ่ดิ้นเวลาเราฝึกต่อเวลาเขาพะเนียดเนาะนะครับตำรานี่พ่อผมได้บอกมาไว้เนาะนะครับแล้วก็ตัวนึงนี่ครับ กับไม้ไฟแดงไม้บ่อบักเขือนะครับผม น้องแกเลี้ยงมาปีนึงแล้วบ่ไปบ่มาแต่ว่าผมกะผู้เฒ่าเก่าเพิ่นบอกว่าเราดีเนาะนะครับผมก็เลยขอแกว่าเดี๋ยวผมลองไปช้ำเมืองก่อนถ้าเกิดบ่ดีก็ค่อยปล่อยค่อยยังไปค่อยว่ากันเนาะนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ สนใจหลิ่วตันนะครับ ก็สอบถามผมหน่อยเด้อแต่ว่าตัวนี้ นะครับ ขอเก็บไว้ลองซะก่อนตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิแบ่งให้ตัวคุณเนาะนะครับสนใจก็สอบถามมาได้เนาะบ่าวเกศนกเขาใหญ่ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่เขามารับชมให้กำลังใจกันนะครับ ฝากเนาะนะครับคือเก่าคือหลังแหละครับผมสวัสดีครับ